สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะพามาทดสอบเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องอยู่ทุ่งนาหลังบ้าน ลองเบิ่งว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นจั่งใดครับพี่น้อง คอยติดตามด้วยครับเด้อ
หลังจากที่ได้ทดลองตัดไปครับประมาณชั่วโมง ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็รู้สึกว่า เครื่องมันก็สมราคามันแหละครับพี่น้องอาจจะ แรงอาจจะตกในจักหน่อยเวลาเจอหญ้าหนาๆคือครับ แรงมันก็ตกจักหน่อยครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท จาก Lazada นะครับเด้อยี่ห้อนิปปอนครับพี่น้อง พอใส่อยู่ รีวิวเครื่องตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนครับพี่น้อง ต้องตัดลงไปนู่น ตามข้างหน้าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับลูกเศร้าให้เศร้าหน้า ได้เห็น ต้นเขาเขียวๆมันก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อสวัสดีครับ